ช่วงวันที่ 22 ถึง 26 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ ที่โรงแรมมิลเลนเนียมฮิลตันกรุงเทพค่ะ ประเทศไทยจะมีการประชุมระดับสูง APEC ว่าด้วยเรื่องของการสาธารณสุขและเศรษฐกิจครั้งที่ 12 ค่ะ โดยทางด้านของนายแพทย์ยงยุทธธรรมวุฒิอธิบดีกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ท่านบอกว่าขณะนี้เนี่ยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนั้นได้รับมอบหมายในการจัดบูธนิทรรศการเกี่ยวกับการแพทย์แผนไทย มีการนำสมุนไพรมาใช้ทางการแพทย์ แล้วก็มีการสาธิตการนวดแผนไทยภายในงานด้วย ซึ่งก็จะมีการจัดบริการนวดบ่าคอไหล่ค่ะ แล้วก็นวดเท้านะคะให้กับผู้ที่เข้าร่วมประชุม นี่คือหนึ่งในไฮไลท์สำคัญเลยค่ะในการประชุมในครั้งนี้สำหรับการนวดไทยนั้นต้องบอกว่าได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากองค์การยูเนสโกนะคะตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม ปี 2562 ที่ผ่านมาแล้วค่ะถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยที่ต่างชาตินั้นให้ความสนใจแล้วก็นิยมมาใช้บริการโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมีทั้งการนวดแบบไทยเพื่อการส่งเสริมสุขภาพแล้วก็การนวดไทยด้วยแล้วก็เป็นการรักษาโรคค่ะอย่างเช่นกลุ่ม โรคกลุ่มอาการปวดกล้ามเนื้อหรือว่าบางคนเนี่ยอาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะก็สามารถที่จะนวดแล้วก็ผ่อนคลายได้นอกจากนี้ค่ะยังมีการเตรียมของที่ระลึกเป็นผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยนะคะอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เครื่องหอมไทยน้ำมันหอมระเหยเครื่องสำอางนะคะเตรียมที่จะมอบให้กับผู้นำเขตเศรษฐกิจพร้อมคณะอีกด้วยค่ะ